ในคลิปนี้ผมจะทำ challenge ผมจะมีเวลาให้ตัวเองหนึ่งชั่วโมง กับการฟาร์มเลเวลปัจจุบันไป เวลร้อยห้าสิบ ถ้าผมทำไม่ได้ผมจะกินน้ำมะนาวจะได้ไหมไปดู ก่อนจะไปชมคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังมีผู้ที่ดูแต่ยังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เริ่มจับเวลากันได้ ตามที่ผมสัญญานี้เรา จะกินน้ำมะนาวนะ ถ้าทำไม่ได้ ภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ เริ่มฟาร์มผลิตการฟาร์มอย่างเคร่งครัด ก่อนนี้ก็ต้องรับ quest ก่อนนะ โค้ดผมจะแจกไว้ในคอมเมนต์นะ โค้ดพวกโค้ดคูณสองอะ ไปเริ่มเด็ดการฟาร์มกันได้
Nice.
นี่แน่แล้วก็ตาย ไป เรา monster เกิด ลากมารวมกันต่อ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองมาตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สี่ ลากรวมกันแล้วเราจะได้ skill หมู่เน้นๆ skill หมู่เน้นๆ ฟันฟันฟัน ผลปีศาจที่ผมใช้ก็เป็นผลไฟนะ ของ เอสมัตอัคคี ตัวโปรดอีกในเรื่องนี้ ฟาร์มนี่แน่ level up อ่ะ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ Let's go
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan.
แล้วมารวมกันก็ skill ไปสิ โอ้ยเหมือนว่าจะมีคนมา skill X ไป เขาไม่น่าจะยุ่งอะไรกับเรานะ ขอยัดเปิดก่อนได้เปรียบนี่แน่ตายไปดิ เปิดก่อนได้เปรียบ หรือว่าการ ขู่นะจ๊ะเดี๋ยวเข้ามาในสนามรบของข้า ไปฟาร์มกันต่อ วิมันเขาจะมา เฮ้ยเราจะสู้นะ หรือ มาดิจะสู้เหรอจะสู้ปะล่ะจะสู้ปะล่ะอุ้ยโอ้โห มันเขาจะสู้นะ หมาเขากลับไปแก้แค้นแล้ว มันนี่แน่ไก่ตายไปซะ มามาฆ่า ฟาร์มชิวๆไป หวังว่ามันจะไม่มาอีกนะ มันก็รู้ไปแล้วว่าใครโหดกว่ากัน เฮ้ยมันมามันมา เฮ้ยครั้งนี้มันยืนนิ่ง ยืนนิ่งหรออุ้ย ยืนนิ่งหรอไปไหนไปไหนนี่แน่ทีเดียวหาย แล้วอย่ามาซ่ากับพี่นะน้อง ฟาร์มกันต่อ บอกแล้วอย่ามาซ่า เฮ้ย โอ้ยใช่แม่งเล่นทีเผลอ ได้เจอกันหน่อย เจอหน่อย อ่ะเปิดพีพีละ อยู่ไหนอยู่ไหนแอบอยู่วันนี้หรอ แอบอยู่วันนี้หรอแอบอยู่ อยู่วันนี้หรอ เฮ้ยไม่แย่อยู่ไปไม่โดน หลบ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  เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนโดนโดนโดน จุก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 มาดิต่างคนต่าง skill ไม่โดน skill X อยากหน้าไป ตายตาย ไม่เก่งไม่ได้เก่งนี่แน่ monster เป็นของฉัน เฮ้ เอ๊ monster เป็นของฉันอุ้ยมันมามามา อะไรไปดิจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะนี่ไงเจ็บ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  ไล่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 นี่แน่ skill เดียว รู้มือนะน้อง ซ่ากับพี่ ดิ up up อ๋อ ว่ามันจะไม่มาอีกเนาะ รู้ไปแล้วเมื่อกี้ใครโหดกว่ากัน แม่ง ฟาร์มต่อฟาร์มต่อโอ้ยมันมามา เปิดพีวีด้วย โอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่ยิงไปยิงไปยิงไปโดนนี่ไง คิวเอ็กไปไม่โดน หลบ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  มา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  skill Z ชาร์จเสร็จแล้วอุ้ยหนีไปไหนหนีไปไหน อยู่ช่องอยู่ช่องนี้อุ้ย ตาย เจอมา ยอม ยอมเว้ย ไหน มันจะไปไหนอ๋อแอบอยู่ช่องนี้หรอแอบอยู่ช่องนี้หรอตายไปสิ ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง แม่งบังอาจเอา monster มันจะแย่งเราฟาร์มหรอ วิมันมามา ที่แย่งคลิปเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่มันมา ลบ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  ไปไหนไปไหน ลบลบนี่ไงผิวผิวชาร์จชาร์จชาร์จ ยิงไป ไม่โดนไม่โดน นี่คิวเอกยัดหน้าไปดี ตายไปล่ะ หวังว่ามันจะไม่มาอีกนะ อย่าบอกนะมันมา มามามาอุ้ยอุ้ย หลบหลบได้หลบได้ ช้าเข้าหน้า อ๋อมันไม่เปิด พี พี แล้วไปแล้วไปอย่ามาลาดมอนเตอร์ค่ะ แน่แน่อย่ามาลาดอย่ามาลาดนะ นี่นี่นี่อะไรแม่งเลย มันไส้มันไส้ อัพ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 ผลปีศาจนะ เฮ้ยมันเปิด พี พี หลบหลบนี่แน่จะมาเล่นเหลี่ยมจะมาเล่นเหลี่ยมจะมาเล่นเหลี่ยมหรอ จะมาเล่นเหลี่ยมหรอ
กูนึกว่าเจ๋ง
เออเหลี่ยมหรอเหลี่ยมหรอ แล้วอย่าคิดจะมาเปิดศึกอะค่ะ มารับ quest แล้วก็ ตาย quest วน loop เหมือนเดิมไป ฟาร์มเรื่อยๆ โอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้โหกล่องใบเดียวมันยากขนาดนี้ ฟาร์ม ฟาร์มจนกว่า จะให้เปลี่ยนกรอบนะ ไป ฟาร์มกันต่อเลย แล้วก็ตาย วนลูปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วก็อัพผลปีศาจไปเพื่อเพื่อเพิ่มความแรงให้กับผลปีศาจเรานั่นเอง ไป Let's go ต่อเรื่อยๆเลย นี่แหละ ชาร์จไปตาย ไป รอมันเตอร์เกิด ฟาร์ม กันเรื่อยๆ
Secure. Now she's gone. Hold me not, keep me back my mind. My thoughts that you're taking, stop me to care.
หลังจากที่ผมได้ฟาร์ม เกาะทะเลทรายมา ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วนะ แล้วก็มาถึงเกาะนี้เกาะน้ำแข็ง ตัวที่ผมจะตีก็น่าจะเป็น The Boss ของเกาะนี้ เพราะผมได้ฟาร์มเวลไปเยอะละ แล้วก็ลารับ quest เยติก่อน อ่านว่าเยติหรือเปล่า ถ้าไม่อ่านไม่ถูกก็ขออภัยณที่นี้ด้วย เหมือนว่า เกาะนี้จะไม่มี ไป ย้ายเกาะ ย้ายเซิร์ฟดิ อ่ะ แล้วเซิร์ฟนี้ อุ้ย เหมือนว่าจะมีบอส แต่โค้ดคูณสองใกล้หมดแล้ว ขออนุญาตใส่ คูณสองก่อนละกันนะ ไป รับ quest แล้วก็มาตบมันดีกว่า อ่ะ รับ quest เสร็จก็เปิดเลย ไม่รีละเปิดไปเลย ยัด ยัดหน้าสอง skill วันนี้น่าจะ easy น่าจะฆ่าได้แบบง่ายนี่แน่ ไม่มีอะไรมาก ฆ่าแบบง่ายชิวๆเลยบอสนี้ เวลก็ห่างเยอะอยู่นะ แต่มันยังตีเราเข้านะ มันแบบเหมือน เหมือนมีฮาคิอะโกงเกินนะเปล่า ตีแน่ตีไป ตาย โอ้โห เวลเด้งเยอะจัด ไป เปลี่ยนเซิร์ฟ เฮ้ย อย่าเพิ่งอัพ skill ไม่ใช่ดิ อัพค่าพลังก่อน ไป เปลี่ยนเซิร์ฟกัน เฮ้ย ไปขึ้นบันได เฮ้ย เหมือนว่าเรา จะลืม บนเกาะนี้ว่ามันมี ของดีอยู่ น่าจะมีของดีละนี่ไง มาแล้ว ซื้อเลย นี่แน่ ซื้อมาแล้ว นี่คืออะไรนี่ อ๋อ ฮาคิหรอ อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจมัน อัน พวกฮาคิเกาะกระโดดจ้ำผมซื้อมาแล้วนะ แต่นี้ยังไม่ได้ซื้อ แล้วก็ซื้อมาแล้ว ครบสามอันละ อุ้ย เหมือนว่าจะไม่ได้ตั้งใจกดนะ กดผิด ไหนลอง อุ้ย ลองไม่ได้ มันใช้ไม่เสร็จ ไหนลองสิ มันจะวาร์ปไกลขนาดไหน ขออนุญาต warp ไปตรง quest ถึงหรือเปล่า เฮ้ย เวอร์เกิน นี่ก็โกงดิ ไอ้ตี ตีไก่ต่อ อันนี้ไม่ได้เต็ง Let's go
Nice.
อ่า skill เดียวตายเป็นไง เป็นไงเขาดูแบบ skill เดียวตาย เขาดูอาจจะเห็นแบบ skill เดียวตายแต่ผมอะโอ้โห รอไปใส่เป็นหลาย skill เลยนะ มันคือพลังตัดต่อ ไปเปลี่ยนเซิร์ฟ แล้วมาถึงก็เปิดเลยเซิร์ฟนี้ ไปเราจะใช้พลังแบบ skill ทีเดียวตายเหมือนเดิม ดู หมาใช้พลังแล้วตายเลยอุ้ยยังไม่ตาย คิดว่าจะตาย skill สุดท้าย ปิดฉากนี่ไง ตายไหมล่ะเปลี่ยนเกาะเลยอย่างเงี้ย บอกแล้วพลังเนี้ยโกง ไม่ใครสู้ได้เลยพลังนี้พลังตัดต่อ ตอนนี้เวลก็ ร้อยสามสิบสองแล้วนะ กับเวลา เท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ โอ้ยเหลือสิบนาที สามสิบหกประมาณสามสิบสี่วิ ไป กลับไปฟาร์มกันต่อจะทันไหมเนี่ย ขอให้ทันละ ไปย้ายเซิร์ฟแบบ วิชานินจา นี่ไงมาถึงแล้ว เอ้า แต่มากอผิด โอ้โหจบเลย อันนี้มันโอ้โหนี่มันโอ้โห quest เวลสูตรเลยนี่ เราต้องไปก่อนโน้นใช้วิชานินจาอีกรอบนึง นี่ไงมาวิชานินจา เป็นไงวันพีซอ่ะมีนินจาอยู่ด้วยทำเล่นไป อุ้ยอันนี้ ได้ตังค์เยอะเลเวลเยอะด้วย
Nice.
ฟาร์มกัน หวังว่าเราจะทันนะเวลา ไป ตอนนี้ไม่มีอะไรมาก ขอคูณสองไป เร่ง speed คลิป เลย
Don't want this feeling, I can't afford love. I try to find reason to pull us apart. It ain't working, cause you're perfect, and I know that you're worth it. I can't walk away. Even though we're going through it and it makes you feel alone, just know that I
หลังจากที่ผมได้ฟาร์มมา สักพักหนึ่งอ๋อเหลือเวลาอีกไม่มาก จะทันไหมวะ แม่งเอ้ยไปฟาร์มกันต่อ อ่ะแล้วโอ๊ยเวลาเหลือไม่มากไป ฟังต่อ เร็ว
Secure.
Now she's gone. Hold me not, give me back my mind.
หลังจากที่ผมไปฟาร์มมาเวลาก็เหลือไม่ทันแล้ว
Stop me to
กับหมดเวลาหมดเวลาแล้ว ตามที่ผมบอกไว้ต้นคลิปว่าผมจะมีบทลงโทษกับตัวเองก็คือกินน้ำมะนาว ผมจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ได้เป็นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน และนี่คือ challenge ที่ผมทำไม่ทันนะต้องกินน้ำมะนาวใช่ไหม คลิปนี้ผมจะมากินให้ดู กินแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยวมากเลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม ทำตามแล้วนะครับ